สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม อยู่กับช่อง YouTube หจก.สธีระศักดิ์รุ่งเรืองพานิชครับผม ก็วันนี้มาดูรถเพื่อนนะผม ติดหล่มอยู่แถวบ้านตัวเองครับ ก็ เจ้าคูโบต้า U55 ครับผม ก็เป็นดินสมองครับผม โซ่ก็ตกหนึ่งข้างครับ ก็ถ้าไม่ขึ้นก็คงจะต้องไปเอาแม่สีคูณมาช่วยครับผม ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับผม มาดูกันนะผมว่าจะเอาวิธีไหน ต้องใส่โซ่นะครับผม งานหมูครับงานหมู หมูหัน โซ่ก็ตกครับ โซ่ตกครับผมหนึ่งข้าง ก็ถ้าแกมีรถสองคันนะครับผม ก็เลยลองมาเอากันดูครับผม ลองมาช่วยกันดูครับผมก็มารอชมครับผม ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับผม โอ้ ไม้หักแล้วครับผม ไม่ขึ้นครับผม ก็ตกหลุมต้นไม้ครับผม ขุด ต้นไม้ออกครับผมก็โซ่ตก บิดไปบิดมา ก็ติดตามที่เห็นนะครับผม ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะครับ ติดหนักเหมือนกันครับผมขนาดรถเล็ก ถ้ารถใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เอาโซ่ขึ้นก่อนครับผม เดี๋ยวใส่ โซ่ช่วยกันเนาะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ